สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะเสียงชัดหน่อยนะครับเพราะว่าไมค์มาแล้วนะครับไมค์มาแล้วสายไมค์มาแล้วนะครับ จากหลายๆคลิปที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องสายไมค์นะครับสายไมค์ <laughs> ผมไม่มีปัญหาก็เลยเสียงใช้ไมค์จากกล้องก็เลยอาจจะก้องๆหน่อยนะครับอาจจะเสียงไม่ชัดแล้วก็เสียงรอบข้างนี่เข้ามาเต็มๆนะตอนนี้ก็กลับมาเสียงเหมือนเดิมแล้วนะครับตอนนี้นะครับเรามาดูคุณปู่ B3 นะครับว่าเสร็จไปถึงไหนกันแล้วพอบอกว่าสวยมากๆนะครับตอนนี้ก็รอส่งมอบนะครับรอส่งมอบเดี๋ยวจะกลับไปที่ชัยภูมินะครับชัยภูมินะยังไงก็เดี๋ยว ไปดูกันดีกว่าครับ ทำ เรียบร้อยครับคุณปู่ B3 ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะรอส่งมอบนะรอส่งมอบ สิ่งที่ผมจะต้องตาม ไปส่งกลับตามไปอีกก็อีกจะมีอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับแจ้งอีกทีหนึ่งตอนนี้ นี่นะครับด้านหน้าสวยๆทะเบียนป้ายเขียวเรียบร้อยนะครับนี่สีเทาแลมโบนะครับตามคอนเซปต์นะ สีนี้เบอร์เดียว 3-4 คันแล้วนะครับ มาดูภายในกันนะครับตัวนี้นี่ผมจะต้อง สั่งแล้วยังไม่มานะครับผมลืมสั่งให้ลูกค้า <laughs> พอต่อไปแล้วยังไม่มาคิวรีดน้ำนอกนะครับก็เดี๋ยวส่งตามไปนะแล้วส่งตามไป นี่ภายในแผงประตูอย่างที่ว่าคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะไปจัดการเองนะครับไปจัดการเองส่วนพวกเนี้ยนะฮะ คอนโซลผมพ่นให้เรียบร้อยนะครับพ่นให้เรียบร้อยเลย นี่ใหม่แล้วสวยกิ๊บๆเลยเห็นไหม งานนี่ กิ๊บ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 เห็นเปล่านะครับเบาะเดิมนะครับคือคันนี้แต่ทำแต่ภายนอกนะครับทำสีภายนอกจัดทรงทำช่วงล่างนะครับทำช่วงล่างเครื่องยนต์เดี๋ยวลูกค้าไปทำเองกับพวก ระบบเครื่องยนต์กับภายในนะระบบเครื่องยนต์กับภายในลูกค้าไปทำเองนะครับ นี่ สีภายนอกก็ โอเคนะ นี่นะครับด้านในก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ ทางขึ้นพอดีเลยพอดีทางขึ้นเลย <laughs> นะครับ รางเรืองโอเคหมดนะครับ นี่ป้ายเดิมเขาป้ายเดิมเขาสีสะเก็ตนะครับสีสะเก็ตกันเอง แบตเตอรี่ นี่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ครับ ต้องใช้ ความรุนแรงหน่อยนะของ Buddy เนี่ยเวลาปิดนะครับ ด้านหน้าด้านข้างคันนี้จัดทรงนะครับใส่ยาง245นะ245 70 R16 นะครับ หลายท่านถามนะครับผมไม่ค่อยพิมพ์บอกผมก็จำไม่ได้นะครับต้องดูในคลิปแล้วดูให้จบแล้วจะรู้เองนะครับท่านใดที่ถามเรื่องขนาดยาง <laughs> ผมบอกตรงนะครับว่าท่านดูไม่จบนะ <laughs> นะ245 70 R16 นะครับล้อกระทะลายระฆังนะลายระฆังไม่รู้ว่าออฟเท่าไหร่นะครับแต่ยื่นออกมาเยอะนะนี่นะครับ ยื่นออกมาเยอะเลยนะครับ หลังก็ยื่นออกมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าคันนี้245จริงๆแล้วมันใส่ได้นะครับแต่ว่ามันจะเบียดหน่อยผมก็เลยให้ปาดนี่คือทำสีภายนอกรวมปาดทำซุ้มทำโป่งแล้วนะ เฉพาะโป่งปาดทำโป่งเนี่ยก็หมื่นแล้วนะหมื่นแล้วนะครับปาดเพราะมันต้องตีโป่งก็ทำสีใหม่อีกนะครับมันหมดเยอะนะครับหมดเยอะนี่ผมก็ทำโป่งออกมานิดนึงนะครับทำแสงแต่งสันแต่งอะไรขึ้นมาเพราะว่า Buddy เขาไม่มีสันไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับปาดแล้วก็ทำสันออกมานะครับ นี่ ประมาณนี้เห็นไหมก็จะดูมีมิติขึ้นมาหน่อยถ้าเดิมๆของ Buddy เนี่ยมันจะเขาเรียกอะไร มันจะเรียบไปเลยนะครับมันก็จะดู ยังไงไม่รู้นะครับเหมือนกับโกโลนะ <laughs> กับบ้านผมก็เอินโกโลเนาะ นี่นะครับด้านตรงด้านท้ายไฟลงไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรต่างๆเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ กรอบกันชนท้ายก็ตีเคาะทำแต่งใหม่นะครับบันไดนี้พลาสติกบันไดนี้ของเดิมมันขยุกขยิกก็ใส่มันนี่เลยอลูมิเนียมตีนเป็ดนะครับเห็นไหม นี่อลูมิเนียมลายตีนเป็ดตีนไก่หรือแต่คนจะเรียกนะครับ นี่ สีเงาวิบวับวิบวับนี่เห็นไหม วิบวับวิบวับเลยคันนี้นะครับคันนี้เป็นลูกค้านะครับให้ผมหารถให้นะให้ผมหารถให้โอ้โหเงาเงาวิบวับเลยแล้วก็ให้ผมจัดทรง ทำสีนะครับจัดทรงทำช่วงล่างทำสีให้นะครับผมก็จัดการให้หมดเลยนะครับคันนี้ กระจกมองข้างนี่ แท้ๆนะครับ rare item ข้อดีของกระจกมองข้างแท้ก็คือว่า มันไม่หลอกตานะครับแล้วเห็นชัดเจนนะ อันนี้ตั้งแต่ ลูกค้าโอนตังมานะครับให้ผมหารถให้นะแล้วก็โอนตังมาพอโอนตังเสร็จ ผมก็ไปเอารถมานะครับ ไปเอารถมาแล้วมาจัดทรงไปคัดรถมาจัดทรงนะยกใส่เอามาแรกๆนี่ใส่ยางก่อนเลยนะครับใส่ยางก่อนแล้วก็ จัดทรงมันนะ ทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วก็ ทำสีนะครับทำสีทำช่วงล่างแล้วก็รอคิวทำสีคิวทำสีผมจะช้าหน่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่าช่างก็ ไปเกี่ยวข้าวบ้างลาบ้างอะไรบ้างช่างผมไม่เยอะนะครับช่างสีนะครับช่างเคาะก็มีอยู่3คนช่างสีก็อยู่ประมาณ4คนนะครับแล้วก็มันมีทั้งงานประกันมันก็ทำให้ล่าช้าไปหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้ารอได้ก็ไม่มีปัญหานะก็ทำให้เต็มที่แน่นอนนะครับออกมาก็จะสวยขนาดนี้แหละนะครับประมาณนี้ความสวยงาม วิบวับวิบวับนะครับโอ้ ถ้าใดสนใจนะครับ อยากได้สักคันหนึ่งนะยังไม่มีรถหรืออยากเล็งรถไว้อยู่อยากหารถดูคันนี้คุณต้องไปดูให้หน่อยหรือคัดรถให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมต้องขอก่อนนะครับว่า ผมต้องบวกกับ 10,000 บาทนะครับ ขอเลย คุยกันตรงๆ 10,000 บาทนะครับค่าคัดรถค่าอะไรต่างๆนะครับน้ำมันต่างหากนะครับน้ำมันต่างหากนะเวลาโอเคป้าขับกลับหรือขับไปอย่างเงี้ยเวลาไปดูอย่างเงี้ยก็น้ำมันต่างหากนะครับ นะ 10,000 บาทนะครับ เป็นการสแกนรถบอกกันชัดเจนนะแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็น isuzu Buddy Toyota รถทุกยี่ห้อครับทุกรุ่นนะครับผม หาให้ได้นะครับหาให้ได้แต่ว่าตอนนี้ผมบอกตรงๆว่า Buddy หายากมากนะครับไม่ยากหรอกแต่ว่าซื้อไม่ลงนะครับซื้อไม่ลงสภาพมันก็มีสภาพรถดีๆมันก็ราคาสูงนะครับซื้อไม่ลงนะค่า ลูกค้าไหวก็ว่ากันมานะครับ แต่ว่ามันก็มีแต่สตาร์ทแสนขึ้นแล้วตอนนี้นะครับหัวจรวดนะครับรถตู้ toyota หัวจรวดตอนนี้ก็ แสนแล้วนะแสนขึ้นหมดเลยนะครับหลังคาสูงอย่าง T11 ผมเอามาเนี่ย นะครับคัน T11 ผมเนี่ย ก็โอ้เอามาสูงเหมือนกันนะครับเดิมๆเครื่องที่มาเป็น 5L ออกมานี่ก็150,000 160,000 170,000นะครับ แล้วนะแต่ของผมมันได้ KZ เนี่ย KZ ได้เครื่อง KZ ผมก็เอามาราคาสูงอยู่นะครับ ก็เอามาเกือบ 200,000 เอาง่ายๆนะครับเกือบ 200,000 ผมก็มาขาย 220,000 คันนั้นนะมาเก็บงานนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนของเหลวนะครับก็ค่าคัดอะไรอีกก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใส่จอใส่อะไรไปประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่า รถหัวจรวด หาได้ยังง่ายนะครับหาง่ายแต่ตอนเนี้ย รถตู้ที่เป็น Buddy เนี่ยค่อนข้างจะหายากนะครับก็เลยต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับราคามันค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะแล้วก็ แต่ทรงมันสวยนะทรงมันสวยแต่ว่าภายในมันแคบนะครับมันแคบมันได้สูงนะครับได้สูงก็ยาวนะแต่ความแคบสู้ Buddy สู้เออร์แวนไม่ได้นะครับความกว้างนี่เออร์แวนกินขาดนะครับกินขาดนี่ประมาณนี้ก็แล้วกัน ส่งมอบนะครับคลิปส่งมอบเดี๋ยวลูกค้าเอารถสไลด์มานะครับเพราะว่าเครื่องคันนี้ไม่ได้ทำนะยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเครื่องยังอยู่ปกติดีนะครับ นี่นะครับผมคันนี้ รอรถสไลด์มานะครับ ลูกค้าให้ไปสไลด์ไปส่งชัยภูมินะครับค่าใช้จ่ายลูกค้าจ่ายเองนะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ภายนอกภายใน นี่ ตัวนี้เล่มอยู่นี่นะครับก็เป็นชื่อลูกค้าเรียบร้อยนะครับโอนเป็นชื่อลูกค้าแล้วก็มีคู่มือนี่ ของ rare item นะครับ rare item คู่มือ นี่54นะครับ ยังสวยๆนะครับนี่ก็แลเทมมีให้นะครับแต่ว่าไม่ต้องน้อยใจนะครับ ท่านใดที่อยากได้ ผมใช้เล่มนี้ไปถ่ายมาเป็น A4 หมดละนะครับทุกหน้าเลยนะครับทำก๊อปปี้ไว้หมดแล้วนะครับ ไปคู่มือไว้นะประมาณนี้ นี่นะครับนี่ ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ คุณปู่ B3 นะครับ ส่งมอบนะส่งมอบรถนะครับนี่นะฮะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ EP นี้ครับก็ ท่านใดนะครับสนใจอยากได้รถได้อะไรก็โทรมาสอบถามได้นะครับโทรมาปรึกษาได้นะ 0897229744 นะครับ รับจบทุกโปรเจกต์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าตัวไหนที่มันหาง่ายหายากหาอะไรผมก็จะมี choice ให้เลือกนะครับมี choice ให้เลือกแต่บางทีท่านชอบ Buddy แต่ Buddy มันหาไม่มีก็ต้องตัดใจนะครับหารุ่นอื่นๆนะครับก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับโทรมาได้นะ 0897229744 คลิปนี้ EP นี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย